เออสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทั้งหลาย ขออภัยที่ลงคลิปช้านะครับ ก็เนื่องจากว่าไม่เกี่ยวดิ เออก็ ผมก็เออเป็นหวัดครับแบบไม่สบายก็เลยยังไม่ลงคลิปก็เลยลงตอนจะหายดีกว่า ซึ่งตอนนี้ก็ไม่หายอยู่ดีครับก็ โหนี่ผมจะมารีวิว M เจ็ด ที่ทุกคนรอมานานก็ที่ผมได้บอกมานานแล้วก่อนที่ผมอยากขายทิ้งกดขายทิ้งเต็มที่เลย จริงๆอ่ะผมได้ทำคลิปออกมาคลิปหนึ่งแล้วครับ คือผมได้ทำจริงได้ทำคลิปการรีวิวคันนี้มาแล้ว แต่ว่า ภาพมันจะไม่ตรงกับเสียง ผมเลยแบบหัวร้อนนิดนึงก็ มาอัดมาอัดใหม่ก็ได้ครับไม่เป็นไรฮะไม่ต้องคิดมากฮะ โอเคก็วันนี้ผมอ่ะวันนี้ผมพาแค่ดูรายละเอียดนะครับ โอเค โดยประมาณนะไอ้นี่เกี่ยวอะไรวะเป็นจุ้ง มามาโอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เออปืนจ่อประมาณนี้แหละ มันมันเป็นรายละเอียดคร่าวๆครับ ส่วนการเล่นผมว่าวันนี้ผมพารีวิวรวดเร็วเลยดีกว่า มา ไม่ใช่ประเด็นหรอกครับ ผมได้รีวิวไปแล้วแล้วแบบมันเสียเวลาแบบ แบบรีวิวเสร็จแล้วแล้วแบบว่ายังไงอ่ะแบบคลิปมันมันดันภาพไม่ตรงเสียงแล้ว ซึ่งมันเยอะมากด้วยรอบนี้ก็ ผมเกลียดจริงๆเลยอ่ะแบบอะไรของมันว่าชอบแบบไม่ตรงกับเสียงตลอดเลย ผมว่าน่าจะเกี่ยวกับที่แรมเครื่องผมแล้วล่ะ สงสัยโหลดเกมเยอะไปฮะ แต่มันก็ไม่น่าจะทำให้เน่าขนาดนี้นะโคตรเกลียดเลยเนี่ย ทำเน่ามากเลย เฮ้ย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 เน็ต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  อย่าอวยสิครับ ผมจะช่วยทีมทุกคนอยู่ เน็ตมาอวยพอดีอย่างเงี้ยแบบโหแล้วดูดิเจอถังนี้ปิ่งงั้นเลย ไอ้รอบตอนที่ผมอ่านนี่ชิวมากนะ รอบนี้ผมจะชิวไม่ลงนะ เอ้ยผมเลี้ยวโง่เหมือนเดิมไม่ไม่ได้โง่ครับ มันเจอปิงแดกครับ มันมันขึ้นสัญลักษณ์อะไรก็ไม่รู้นะครับ อ่า ผมไม่รู้กัน อ่า spot ให้ทีมก่อน หน้าที่เราคือ spot นะ spot เอ้ย มีความหน่วงพอสมควรนะ อัดทีไรเป็นงี้ทุกทีเลย แล้วมาทำให้การเล่นเรายากขึ้นนะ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 อีกแล้วอีกแล้ว เอ้ย จะเป็นเล็กนะเพื่อน ไม่เอาสิ นี่ถ้าเล่นกับรถถังที่มันยิงช้าๆแล้วต้องดักด้วยนะลำบากแย่แน่เลย โอ้โห มีมุมมาดีเลย ติดป้อมยังหักให้ตายชีวิตจบเลย อับเลยทันที อับจนอับปี โอ้ no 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 เฮ้ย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  นี่จริงลูกทองไปก่อน อ้าว no เจอปิงกินอีกแล้ว ผมนี่เกลียดปิงมากเลย โอ้ no โอ้ no คิดว่าได้กินแล้วอ่ะยิงผมอะคิดว่าได้กินอ่ะ ได้กินแล้ว ผมก็ไม่อยากทำให้ข้าศึกเป็นรอยหรอก ผมอยากยิงให้โดนก็พอนะ แทะไปเรื่อยๆครับเปลืองลูกทองนิดหน่อยครับช่างมันนะ อ่า ดีกว่ายิงไม่เข้าแล้วกันเนาะ ผมว่าเลิกปะทะไอ้พวกนี้ได้ละ มันเปลืองลูกทองมากเลย เดี๋ยวผมไปตบ M เจ็ด ดีกว่า เนื่องจากว่ามันไส้ส่วนตัวด้วย ไอ้คุโระ ยุ่งอะไรวะฮะมึงยุ่งเหรอมึงยุ่งเหรอมึงยุ่งเหรอ ไอ อยากจะยิงคุโระเพื่อก็มีคนมาขวาง เอาไว้ดีไม่บุกสิครับบุกบุกก็โดนยิงสิครับไม่ไม่ไม่ได้กินหรอกคุโระ ไม่ได้กินหรอกคุโระ เดี๋ยวไปช่วยนี่ก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันหาว่าไม่ช่วยทีม อ้าวแหลก แหลกถูกเวลาจังเลยเพื่อน เฮ้ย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 เอาเฮ้ยเปิดโหลดไว้สิครับของฟรีครับของฟรีของฟรีครับผมของฟรี เฮ้ยเฮ้ยยุ่งละยุ่งละเฮ้ยยุ่งละมันหันก่อละมันหันก่อละ oh no เป็นกินพอดี เฮ้ อืมเรียบร้อยเจอความไวของปืนแท้เข้าไป จุกเลยอะสิ เออฮ่าฮ่า ไม่เอาเฮ้ยยิงไม่ได้ เร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยฉวยโอกาสเขาเรียกว่าฉวยโอกาสเรียกว่าฉวยโอกาสฉวยโอกาสเรียบร้อย หน้าที่ของฉวยโอกาสเดี๋ยวเดี๋ยวขอตบคุโระหน่อย ถ้าไม่ตบมันนี่ชีวิต ลำบากนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไม่นะ ไม่ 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 อย่าเลย สัพเพสัตตาอย่ามาเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ไม่เอานะเฮ้ยเฮ้ย สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายจะเป็นวัตถุอย่าอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยไม่ไม่ไม่ oh no oh no เฮ้ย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  นี่ oh no oh yeah <laughs> โดนชนเต็ม damage เลยเพื่อน จุกเลยอ่ะฮ่าฮ่า เจอบารมีเพื่อนผมหน่อยเป็นไงหลับเลย ไม่ฟื้นด้วย เอ้ย เอาลงไปโอเคชนะแบบนี้สวยงามครับผม เดี๋ยวขอปิดแอร์เนี่ยรูดไปก่อนเกะกะมาเรามารอบสองเถอะ โอ้โหเจอ tier หกอีกแล้วอ่าเย่ มี victory ด้วยนะครับ สงสัยจะเปิดกล่องได้ครับหรือไม่ก็ แต่ดูจากไม่มีแคนนี้ก็น่าจะเปิดกล่องได้นะครับก็ชิโนบินี่ก็โอ้โหเอามาเล่นใหญ่นะ ผมก็อยากได้นะ Victory เนี่ย โอ้ยดูจากปิงนี่ไปเกาะกลุ่มดีกว่า ออกเดี่ยวชีวิตซวยแน่นอน เห็นไอ้ตัวยื่นๆเลยสี่เหลี่ยมข้างหลังไหมครับนั่นรางรางกระสุนนะครับยุ่งเลยโดนทีนี่ร้องเลยรางกระสุนเนี่ย เอาไว้หลังป้อมก็ยังดีเนาะ มาแล้วว้าว เรามันพิ้ว เราความพิ้วไว้ทำอะไรล่ะ ขอพิ้วไว้เคลื่อนที่ไว ไม่ ดูซิว่าจะบุกได้ไหม ไม่ข้าจะกินข้างเจ้า โอ้โนโหเจอปืน เค วัน เอส เข้าไป รู้เรื่องเลย อ้ายเลี้ยวซ้ายยังไม่เลี้ยวเลยเพื่อน สังเกตไหมครับว่าผมเลี้ยวแล้วไม่หันเลย ไม่ไม่ใช่ว่า เออมันมันไม่ตอบสนองอะพูดง่ายๆ เออเอออย่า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 ตอดอย่าแม่ตอดไม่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 มึงก็ยิงสิครับรอพระแสงเหรอเออ แหม เจ้าแต่คิ้วไงครับ ยิงขู่ๆไปก่อนไม่ใช่ว่าเฮ้ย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  ไม่เราจะตบรถถังทองอย่างชิโนบินะ มาเปิดโหลดไวแป๊บโอ้โหลืมเปิดลืมไปเปิดแล้วไม่ดูสภาพในตัวเอง เออ เออ จงไวในการแท้เข้าไปหลับแน่นอนครับผม <coughs> เจอปืนไวเข้าไปครับ งานนี้ผมจะรีวิวแค่ปืนเดียวนะตอนแรกกะจะเอาสองปืนนะแต่ว่าดูจากสภาพอวยเน็ตนี่ก็ ไม่ไหวนะถ้าถ้าถ้าเล่นนี่มีชีวิตจบฮะ โอ้ no โอ้ no ยิงไม่โดน ไม่ต้องกลัวสิครับ กลัวถ้ากลัวจะได้คิวเหรอ ไม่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 นี่แทะแทะเขาเรียกว่าแทะไวอะแทะไวอะแทะไวอะแทะไวแทะไวอะเอายิงก็ไม่โดนอ้าวเฮ้ยยุ่งละยุ่งละเรียบร้อยครับผมฮ่าฮ่าฮ่าว้าวแทะเลยวู้ฮู้ ร้อนเลยเนี่ยเครื่องเครื่องร้อนอีกแล้วอ่ะผมกลัวภาพไม่ตรงกับเสียงและไม่ต้องมาหมวดรถถังอะไม่ว่างครับ มาไปต่อเลยดีกว่า เอาให้ครบสี่รอบเหมือนเดิมนะครับ ว้าว คอมเบลบีกับ Panzer ซี เอส ผมว่าคอมเบลบีเนี่ยจะได้กล่องเหมือนกันแล้วก็ Panzer ซี เอส ก็น่าจะได้กล่อง หรือไม่ก็ซื้อนะครับเพราะมีขายก็คอมเบลบีก็น่าจะมีซื้อน่าจะซื้อมาก็ได้ ผมก็มีคอมเบลบีเหมือนกันนะครับแต่อยู่ในรหัสรองครับผมโอ้โห อย่างเฟี้ยวเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวนะครับเจ้าคอมเบลบีนี่ก็ค่อนจะเล่นมันเลยทีเดียว เห็นอย่างนั้นเนี่ยมันนะครับผม ไป เออเข้าใจไปเดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วย แทะไวแล้วมันเรามันแทะไวอยู่แล้วแต่เราแทะแบบช้าเราแทะแบบเบานะแทะแบบหนักหน่อย สวยงามครับมีล้อยางบนเนี่ยอย่างคันนี้ผมมีนะครับไม่ได้มาจากการเปิดกล่องเอ้ย ท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าผมไม่ได้เลี้ยวงั้นนะมันเลี้ยวเองไงเหมือนเน็ตมันเน่าอะเลี้ยวนิดเดียวข้าม แบบเลี้ยวข้างเลย เป็นอะไรที่อวยมากเลยพอสมควรนะมามาไม่ค่อยดีได้มัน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 แย่ฮะประมาณนั้น ทุกคลิปนี่ผมจะพยายามใช้คำสุภาพนะเพื่ออรรถรส ดีๆไม่ให้มันเน่าเกินไป ไม่ให้มันเน่าเกินไป ไม่ให้มันไม่ไม่ให้มันเน่าเกินไป ว้าวว้าว come on เอ็ม โฟร์ M come on come on come on โอ้ยิงก็ไม่โดนโหเสียก็แม่นปืน เอ็ม สี่ หมด เออโอ้ยเอาเฮ้ยกูนี่พูดแล้วเข้าตัวเองเออนั่นแหละโอ้ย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 ไม่น่าพูดแม่นเลย มาดิมาดิ โอ้ย เอาสิไม่โผล่ไหนก็ตายอ่ะโผล่ไหนก็ตาย ลองคิดดูจะจะตายโดยมันหรือโดยฉัน นะ อ่ะงั้นงั้นฉันแล้วกัน เร็วนิดนึงเราต้องมันแนวแนวลัดนิดนึง เราจะเป็นคนดีตลอดก็ไม่ได้อะมันไม่ใช่อะ มันไม่ใช่วิธีผมว่ะ เครื่องร้อนเหลือเกินอะทำไมมันร้อนนักหนาเนี่ย พยายามจะเลี่ยงไม่ให้ร้อนแล้วนะ เอ้ยคอมพิวเตอร์ใจเย็นใจเย็น อือเฮ้ยทำไมยิงไม่เข้าวะ ไม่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 ได้แดกเลยทำไมไม่เข้าวะเอ็มซีไอเอ็มซีเอ็มซี โอ้ย โอ้ยยังจะยิงโดนอีกนะไอ้ นี่แพนเซอร์เสียงโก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  อืมไม่ได้แดก ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ได้แดกหรอกเลือดเลือดขนาดนั้น carry ผมไม่ได้ เอ้าเดี๋ยวนึงนะ โอ้ย warp เองแล้ว ผมว่างานนี้มีลางไม่ดีผมว่าภาพไม่ตรงกับเสียงเหมือนเดิมเออ หัวร้อน อืม โอ้แย่มากเลยอ่ะ เอ้ยทำไมมันร้อนงี้วะ โอเคมารอบที่สามกันแล้วนะครับหวังว่าภาพจะตรงกับเสียงผมขอ ขอภาวนาเลยอย่าเลยขออย่าเน่าเลยขอร้อง ผมไม่มีเวลาว่างมาอัดอัดหลายรอบทั้งวันนะครับผมเอ่อ เอ่อจงร้อนตอนนี้เซนทูเรียนเจ็ดทับหนึ่งผมก็ในรหัสรองผมก็ปืน top แล้วเครื่องยนต์ top ไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอามาเล่นนะครับ แล้วก็ตีตะขาบรอ top ครับรอ top แล้วคนขับร้อยเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวแน่นอนครับสำหรับคนที่อยากเล่นอังกฤษครับก็ เดี๋ยวผมจะ spoil สายนั้นไว้ไว้คลิปหน้าแล้วนะครับ Oh no ผมว่าคลิปไม่ตรงกับเสียงชัวร์ซึ่งหัวร้อนแน่โอ้ย โคตร ไอ พี เลย แรมสองกิก แรมสองกิกแต่อวยเพราะว่าเกมเกมเดียว อ่า แรมสองกิกใช้ไม่ควรจะอะไรลื่นให้เป็นประโยชน์สิ ก็ผมก็ไม่เข้าใจระบบเกมนะผมไม่ได้เปิดทุกแอปแต่ทำไมมันชอบแรมจะเต็มตลอดเลยก็ไม่ได้เปิดทุกแอป การทำงานของมันจะทำงานตลอดเองคือแบบปิดถาวรไปเลยได้ไหมแล้วค่อยอยากจะเปิดก็เปิดอ่ะบังคับหยุดให้มันหยุดตลอดไม่ใช่หยุดแล้วมาทำงานเองอะซึ่งมันการแดกแรมผมมากเลย มันทำให้คลิปผมเน่าฮะอ่า หัวร้อนนิดนึง อืม ยังจะเด้งเหรอ อืมยังจะเด้งอีกยังจะเด้งอีกยังจะเด้งอีก โอ้ no ฉันไม่ตั้งใจจะชนนายนะแต่ว่าฉันอยากยิง อ้าย หัวร้อนอ่า นี่ชาตินี้อะไรโตะนายจะยิงโดนไหมเนี่ย มา อือ เอาเฮ้ยใช้ปืนแบบนั้นเหรอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเออเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เจอปืนแท้เอาหน่อยเป็นไงล่ะ หลับแน่มึง อืมโอ้ยโอ้ยเจอสายแท้เหมือนกันว่ะ no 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 อย่างนี้ไม่ดีนะ ไม่ดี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  ไม่ดีไม่ไม่ไม่ดีไม่ดีไม่ดี แม่หนีซะก่อน ไม่เอาสิอย่างนี้มันไม่ดีนะ อย่างนี้มันไม่ดีนะ เดี๋ยวขอขอเปิด reload ไว้ก่อน เอาสิมามาอ่ะตบเลยอะตบเลยอะ อืมเฮ้ยทำไมยิงไม่โดนวะ อืม อืม อืมเฮ้ยเฮ้ยสะท้อน what the fuck เรียกก็เฉด อุ้ยเนี่ย what the fuck is ricochet เอ้ยเฮ้ยเด้งได้ด้วยไม่น่าเชื่อว่าเด้งได้ไม่น่าเชื่อว่าเด้งได้ไม่น่าเชื่อเด้งได้ไม่น่าเชื่อว่าเด้งได้ไม่น่าเชื่อว่าเด้งได้แอะ อ่า ไอ พี ทีม มีแต่นูบครอบนำแน่ เฮ้มึงบอกใครมึงบอกตัวเองเหรอ อ่า ครับผมอ่าผมอยากพยายามจะใช้คำสุภาพนะก็ ขึ้นอยู่ความหัวร้อนนะอ่าโอเคเกมเป็นหนึ่งครับโอ้โห โอ้โหกันรัวเลยครับผมยิงเลย แม่เป็นยามที่อ่าความ โอ พี หายแล้วเห็นไหมล่ะ เรียบร้อยเอาเอาเอาเลยจัดไปเบื่อเหมือนกันนะ ฮ่าทีมขยะครับผมผมว่าจะไม่เจอเขาพวกเขาอีกนะ เอ้ยไม่เอาจากการลบสิ เครื่องร้อนอย่างเดียวเลยอะ ว้าแพ้เลย แพ้แบบ ไอ พี มาต่อ อ้าวโอ้โหเจอเทลอีกแล้วก็ โหให้ตายจะชนะไหมเนี่ย ผมดูนะครับน่าจะมีโอกาสแพ้มากกว่า <coughs> จะชนะ <coughs> มีโอกาสแพ้มากกว่าจะชนะครับผมผมว่านะ ขออภัยนะเมื่อกี้ครับโอ้ย ไปเลยว้าว โอ้คอมเบล ทำไมนายใช้ปืนนี้ โอ้ยรู้สึกดวงไม่ดี อยู่ในทีมรถถังสต็อกใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยอยากจะฆ่าตัวตาย โอ้ยแหลกๆนี้ผมว่าคลิปเน่าแน่นอนเลย ผมนี่หัวร้อนแทน เฮ้ย อยากจะยิงวิกตอรี่ อืมโอ้ยเอ้ย ดักเหรอ มา ดักบ้าง มา เสือ เสือปืนไว มาดิ ไม่ไว ไม่ไวก็เจอได้มา เฮ้ย เฮ้ย เน็ต โอ้ย เฮ้ย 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 ไอ้อวยปิงขึ้นอีกแล้ว นะสัมผัสถึงความอวยของทีมได้ เอาเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เกียร์น่ะ เล่นตบกันอย่างนี้ก็ ไม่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 วิกตอรี่ไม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 ่ เอออดไปอดไป ขอคิวนะเออเรียบร้อยทำให้เกมยื้อนิดนึง no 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 โอเคพอยิงปุ๊บกูออกปั๊บ ไม่ ไม่ได้กิน โอเค ไม่ได้กิน ไปละ <coughs> โอ้ยปิงจริงๆครับผม เหลือแต่ขยะโอ้โหสะท้อนครับ เออ โอ้มาแล้วโอ้ย ให้ตายเถอะ ไปพีชีพดีกว่า ไหนๆจะแพ้ละ ทีมก็กาหลัวขนาดนี้แล้วนะ ของฟรีใช่ไหม มันจะเป็นของฟรีนะเฮ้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  ยุ่งอะไรเนี่ยยุ่งอีกแล้ว ยุ่งแล้ว อ้า fuck that thing อืม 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 ยุ่งละยุ่งละ อืม อืม โอ้โหเละครับผม ทีมกระรัวครับผมโอ้โหจบไปอย่างอนาถ แหมอยู่กับสต็อกก็อย่างเงี้ยแหละชีวิตก็จบเลย อ่ามาก็จบสำหรับการรีวิวครั้งนี้นะครับ ก็โอเค แบบผสมความร้อนนิดๆนะส่วนคันนี้ก็เดี๋ยวจะรีวิวเช่นเดียวกันนะครับ มันเป็นญาติพี่น้องกับโคเมตนะครับแบบยิงไวพอสมควรมากเลยนะครับ แล้วก็ ถึงมุมกดก็เยอะถึงแม้ว่าความคล่องตัวจะอวยกว่าช้ากว่าเยอะนะก็ ก็โอเคครับนะคันนี้ครับผมเปิดกล่องมาได้มาเช่นกันครับโคตรคุ้มเลยทีเดียว แต่ผมไม่อยากได้เพราะมันมีในสายวิจัยนะ ก็ไม่เป็นไรได้มาแล้วก็ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ ขออภัยที่ ช้านะครับ ก็ พยายามจะลงให้แบบไม่ให้ขาดตอนนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ ใครอยากจะโดเนทเงินมาให้ผมเพื่อเปิดกล่องก็ได้นะครับ โอเคครับ ตามทัวร์เลทข้างล่างผมใส่มันไว้เหมือนเดิมนะเป็นเบอร์นะครับ แต่ผมรับตอนนี้ผมจะรับเฉพาะทางนี้ครับ รับบริจาคเฉพาะทาง True wallet นะครับ เพราะว่าทางอื่นผมยังแบบไม่รู้ว่าจะเอาทางไหนครับ แล้วก็ เพย์พอก็ยังไม่ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลากันไปก่อนนะครับ <coughs> สวัสดีครับ โอ้ย